สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTYz Gamerz นะครับ อยู่กับผมในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Amily กันนะครับ ในตำแหน่ง fighter นะครับ ไปดูกันว่าตานี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยโอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอัพ skill
Both hate and love are weapons in my arsenal.
สองเป็น skill แรกนะครับ จริงๆ amily เนี่ยจำได้ว่ามันเพิ่งจะโดน nerf เรื่องของการดูดเลือด skill หนึ่งเนาะ แต่ปกติเราเอาตัวนี้มาสู้กับฟอร์เรนนะ
My burden is my strength.
ครับ แก้ทางนะ ดูกันว่าเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
Rally! I'm coming to help!
เดี๋ยวอัพ skill หนึ่งเป็น skill นำนะ เพราะว่า skill หนึ่งมันดูดเลือดนะครับ อาชิบหาย <laughs> ตายเลย ไม่น่าหิวเลย คีล่าอ๋อคีล่าได้อ๋อไม่โอเค เราเลเวลสี่แล้ว
Live in the sun or die in the shadows.
ลืมลืมไปเคลียร์กลางนะ
Family above all.
อืมคีล่าเข้า โอ้โห หมดเลยอ่ะ
Has been defeated. An ally has been defeated.
อืม
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
More weapons in my arsenal.
Which one is the real me? An enemy has been defeated.
อืม การจะสู้กับฟอร์เรนเราต้องมี
I don't know much,
อันติก่อนนะครับ
but I know how to kill.
อืม จริงๆเราต้องผลักตัวของฟลอเรนติโนให้ออกไปจากวงดอกไม้มันนะ
Stop right there! In the sun,
Ultimate.
die in the shadows.
An enemy has been defeated.
ออกตัดเลือดนะครับ เราเจอฟอร์เรนนะ
An ally has been defeated.
เพราะฟอร์เรนยังไงฟอร์เรนก็ต้องออกเหมือนกันนะ
Onslaught.
My burden is my strength.
Pay attention to middle lane.
ไม่มีมานา
Dragon has been defeated.
You're in trouble now!
อืมหนีเก่ง อืม
Both hate
An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ต้องออกฟอร์สเกตไหมเนี่ย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
รู้สึกฟอร์เรนติโนมันแบบ
Double kill.
มันค่อนข้างจะเคลื่อนที่ไวไปหน่อย
Your team has destroyed a tower.
Live in the sun and feel my fury!
หนีไปไหนอ่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เออช่วยเคลียร์เลนให้หน่อย
Family above all.
Ultimate!
Both hate and love are weapons in my arsenal.
An ally has been defeated.
ฝั่งหนูคิกซี่เล่นไม่ค่อยได้เลยนะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
I don't know much,
อืมโดนมากังก้าละลายแทงไปนะ ต่อไปออกโอมี่อาร์มนะครับ โอ้ย มีเพื่อนมาช่วยอีก
Live in the sun or die in the shadows. My burden is my strength.
Ultimate! An enemy has been defeated.
Hold them off. I'll take the towers.
An ally has been defeated.
Both hate and love are weapons in my arsenal.
คีร่าน่าจะไปฟาร์มแดงแน่ๆเลย ช้าไปแล้วแหละ <laughs> เพิ่งคิดได้ก็ช้าไป
Bloody! I don't know much, but I know how to kill.
Onslaught. An enemy has been defeated.
กันเวทนะครับ
An ally has been defeated.
Live in the sun or die in the shadows.
Your team has destroyed a tower.
Is my strength. You're in trouble now.
Bloodbath! Shut down! Shut down!
ไม่ตายอ่ะ
An enemy has been defeated.
Ultimate is not ready.
Your team has destroyed a tower.
โอเค ชนะแล้วนะครับ เออ มีติดอันตีพอดีเลย เราได้คะแนนที่สามนะครับ อืม เอ็ม วี พี เป็นของมากังกานะ เดี๋ยวเราไปดูสกอร์ในตัวเกมกันนะครับ สกอร์ในตานี้นะครับ ได้ทั้งหมด เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ค่า ห้า ตาย หนึ่ง แล้วก็ แอสซิสต์ สี่ นะครับ โดยเราเนี่ยได้รับสัญลักษณ์ตีป้อมมากที่สุดในเกมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูไอเทมในตัวเกมกันนะครับ ไอเทมในตัวเกมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ โดยชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกมาเป็นตัวของ อ่า สร้อยกันเวทนะครับ เพราะฝั่งนู้นมีตัวของคลิกซี่เนาะ แล้วก็มีตัวของคีร่าที่ค่อนข้างแรงนะครับ ดังนั้น การออก อ่า สร้อยกันเวทมาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะออกมาเป็นตัวของเกาะเกิดนะครับ หรือไม่ก็อาจจะออกมาเป็นตัวของมูรามาสะนะครับ เอาไว้เจาะเกราะตัวของ โทโร่เนาะ หรืออาจจะออกมาเป็นตัวของเกาะเกิดนี่แหละ เพื่อช่วย save ชีวิตเรานะครับ โดยไอเทมชิ้นสำคัญที่ออกตานี้นะครับ ก็มี หนึ่ง ชิ้นนะครับ นั่นก็คือตัวของตัดเลือดนะครับ เพราะเราเนี่ยเจอตัวของฟลอเรนติโน่เนาะ แล้วก็ตัวของคีร่านะครับ ที่มี skill ดูดเลือดค่อนข้างแรงนะ ดังนั้นชิ้นเนี้ยก็เป็นไอเทมชิ้นสำคัญนะครับ ของที่เราออกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตานี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับช่อง iTyz Gamerz ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ถ้าอยากให้เราเล่นตัวไหนให้ดู หรืออยากให้เรารีวิว skin ของตัวไหน หรืออยากพูดคุยกับเราเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ ไว้ผมเนี่ยจะกลับมาตอบคอมเมนต์ของทุกคนในช่องนี้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย